สวัสดีค่ะหม่าม้าจอยนะคะ วันนี้หม่าม้าจอยก็จะพามาดูเตียงนอนของน้องเอวาค่ะ ซึ่งมีเพื่อนๆใน Facebook ของจอยหลายคนเลยนะคะ ที่กำลังมี baby นะคะ และจอยก็จะพามาชมเตียงนอนของน้องเอวาค่ะ และจอยก็จะมาแนะนำนะคะว่าจัดเตียงยังไงให้ห่างไกลจากภาวะ
เอส ไอ ดี เอส
ในเด็กอีกด้วยค่ะ มาชมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นที่นอนของ baby เอวานะคะ จอยก็จะใช้ เป็นเปลสูงอย่างนี้ค่ะ และ ที่นอนนะคะ จอยก็จะใช้ที่นอนที่มีความเอียงประมาณ สิบ องศานะคะ ทำให้ท่านอนของ baby นะคะ ถ้าก็คือหัวนะคะจะอยู่สูงกว่ากระเพาะอาหารค่ะ ทำให้นมไม่ไหลย้อนเข้ามาทำลายหลอดอาหารนะคะ และที่นอนนะคะก็จะมีความหนาแน่นสม่ำเสมอเท่ากันทุกจุดอีกด้วยค่ะ และนี่เลยค่ะสำหรับผ้าห่มนะคะ จอยจะใช้ของแบรนด์โกรนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นผ้าห่ม muslin จากใยไผ่นะคะ ที่ทางแบรนด์นะคะจะผสมผสานเส้นใยคอตตอนและใยไผ่เข้าด้วยกันค่ะ นี่ผ้าห่มนะคะมีความนุ่มมากๆเลย และระบายอากาศได้ดีมากๆอีกด้วยค่ะ ห่มก็อุ่นๆนะคะ และที่สำคัญเลยปลอดภัยต่อผิวทารกอีกด้วยค่ะ เป็นผ้าห่มแบรนด์โปรดของน้องเอวาไปเลยค่ะ